สวัสดีครับ กับผมสมาชิกตรีณรงค์ คำวงศา ตำแหน่งรองผู้บังคับหมู่ สังกัดกองร้อยบังคับการและบริการ กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลำพูน เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เอกวิทยาศาสตร์บัณฑิต คณะเกษตรศาสตร์บางพระ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 111/3 หมู่ 6 ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ปฏิบัติหน้าที่มาแล้วเป็นระยะเวลา 2 ปีครับ
กระผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่รองผู้บังคับหมู่ กองร้อยบังคับการและบริการ กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลำพูน จึงมีหน้าที่ช่วยเหลือในการวางแผนการปฏิบัติงาน ควบคุม กำกับดูแล และสั่งการกำลังพล ให้ปฏิบัติงานให้เป็นไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตลอดจนการธำรงไว้ซึ่งระเบียบวินัย ธรรมเนียมปฏิบัติ ซึ่งเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ให้เป็นไปตามระเบียบแบบแผนที่ถูกต้อง โดยได้ยึดหลักความขยันซื่อสัตย์สุจริต และการมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง โดยมองว่าคนที่ทำงานได้จริงนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีวินัยเอาใจใส่ มีความขยันซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น สำหรับผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ผ่านมา กระผมได้สนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลำพูน และภารกิจตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถในหลายๆ ด้านที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. ผลการปฏิบัติงานตามภารกิจเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ในการป้องกัน ปราบปรามและบำบัดผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ได้ร่วมสนับสนุน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน ในการดำเนินการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น การตั้งจุดตรวจ จุดสกัด และสุ่มตรวจหาสารเสพติดในหมู่บ้านชุมชน หน่วยงานราชการ สถานประกอบการ โดยการรีเอ็กซเรย์พื้นที่ตามแนวทางมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด ตลอดจนการรณรงค์ให้ความรู้แก่นักเรียน นักศึกษา เกี่ยวกับภัยยาเสพติด รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันการเข้าไปยุ่งกับยาเสพติดในสถานศึกษา ด้านการจัดระเบียบสังคม การปราบปรามการค้ามนุษย์ ได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ออกลาดตระเวน ตรวจตราหาข่าว ตลอดจนการกำกับดูแล และบังคับใช้กฎหมาย กับผู้ประกอบการในสถานบริการ สถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการ ร้านจำหน่ายสุรา โรงงานอุตสาหกรรม และสถานที่อื่นใด ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรม เพื่อป้องกันการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด การค้ามนุษย์ แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง โดยผิดกฎหมาย การพนัน ตลอดจนการติดตามเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ด้านการป้องกันและปราบปรามเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเฝ้าระวัง ออกลาดตระเวน จัดทำแนวกันไฟ และเผชิญเหตุดับไฟป่า เพื่อลดอัตราการเกิดการเผาไหม้ในพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตรกรรม และชุมชนหมู่บ้าน เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในจังหวัดลำพูน 2. ผลงานตามภารกิจ และนโยบายของกองอาสารักษาดินแดน ในด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ร่วมให้การช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ในการขนย้ายสิ่งของ อพยพผู้สูงอายุ ผู้พิการ ให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย และดำเนินการช่วยเหลือ ฟื้นฟูสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่น สะพาน ถนน วัด โรงเรียน ให้กลับมาสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเป็นปกติ และที่สำคัญยังได้สร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่ผู้ประสบภัยในการฟื้นฟูที่อยู่อาศัย ภายหลังจากน้ำลด ให้สามารถกลับเข้ามาพักอาศัยได้ดังเดิม ในส่วนการให้บริการประชาชน ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาสถานที่สำคัญ โดยการอยู่เวรยามรักษาสถานที่สำคัญ สถานที่ราชการ และได้ออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันและรักษาทรัพย์สินของทางราชการ พร้อมทั้งยังได้ปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในงานเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลโคมแสนดวง งานลอยกระทง งานสักการะพระนางจามเทวี และงานฤดูหนาว เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดลำพูนได้อย่างปลอดภัย และเกิดความประทับใจ รวมไปถึงการให้บริการประชาชนตามโครงการอส.สัมพันธ์ ในการให้บริการตัดผมแก่เด็กนักเรียน ผู้ด้อยโอกาส หรือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและลดรายจ่ายให้แก่ประชาชน ยิ่งไปกว่างานในภารกิจหน้าที่ อส.ควรมีจิตอาสาสาธารณะ ในการพัฒนาท้องถิ่น ให้เกิดการพัฒนาอยู่เสมอ โดยได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่น้อมนำเอาพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว น้อมนำมาปฏิบัติ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เพื่อพัฒนาในสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น การปรับภูมิทัศน์ การจัดทำฝายชะลอน้ำ การกำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำ เป็นต้น และที่สำคัญในด้านของการพัฒนา กระผมได้เป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมการดำเนินการพัฒนากองร้อยอส.โดยได้น้อมนำเอาศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นพื้นฐานและองค์ความรู้ในการปฏิบัติเพื่อพัฒนาพื้นที่ยกระดับคุณภาพชีวิตอส.ให้ดีขึ้น เช่น การจัดทำแปลงเกษตรอินทรีย์ การปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงไก่ และเลี้ยงปลา เพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับอส.โดยการวางแนวทางจำหน่ายสินค้าปลอดภัยให้กับข้าราชการเจ้าหน้าที่ในราคาประหยัดตลอดจน การปลูกฝังกำลังพลให้รู้จักบริหารจัดการและคัดแยกขยะให้ถูกต้อง เพื่อลดปริมาณขยะ นำกลับมาใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ และจัดทำปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อป้องกันและลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมในพื้นที่ด้วยเช่นกัน กระผมจึงมองว่าอส.จึงไม่ใช่เพียงกำลังพล เพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมด้านความมั่นคงเท่านั้น แต่เป็นกำลังหลักของกรมการปกครอง ที่จะขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ และเพียรพัฒนาพื้นที่ให้ครอบคลุมทุกด้าน เพื่อทำให้พื้นที่เข้มแข็ง ประชาชนมีความผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืนครับ